มีคนสอบถามเข้ามาว่าประกันตัวตอนที่อัยการยื่นฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาศาลนัดนะฮะให้ไปที่ศาลในวันหลังนัดต่อไปเนี่ย จะได้กลับบ้านไหมจะโดนล็อกตัวไว้อีกหรือเปล่านะครับ แม่เป็นจำเลยในคดีอาญาเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่า มันไม่สนุกจริงๆครับ มันเครียดมันวิตกกังวล มันว้าวุ่นใจกันไปหมดนะบางทีเนี่ย ประกันตัวออกมาแล้วก็ยังมาถามทนายต่อนะเพราะว่าตัวเองเนี่ย ไม่มีทนายนะครับ ใครสอบถามมานะผมก็ตอบหมดแหละนะฮะถ้าผมว่างนะฮะถ้าพิมพ์ปรึกษามาเบื้องต้นเนี่ยผมไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะก็พิมพ์สอบถามเข้ามาได้นะครับ นะมันไม่เหลือบ่าขวาแรงหรอกครับอันไหนตอบได้อันไหนที่มันไม่ได้ไปวางรูปคดีหรือว่าต้องดูเอกสารเยอะๆเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะเท่าที่ผมพอจะมีกำลังช่วยเหลือได้นะอันนี้เขาก็ ไม่มีทนายนะในคดีแล้วก็ไม่มีกำลังที่จะว่าจ้างด้วยนะผมก็บอกอย่างนี้ครับว่า คุณประกันตัวออกมาแล้วนะครับ นัดต่อไปเนี่ยยังไงเนี่ยก็ต้องได้กลับบ้านอยู่แล้วครับถ้าหากว่าศาล ยังไม่ตัดสินคดีนะครับ ถ้าหากว่าศาลยังไม่ตัดสินคดีระยะเวลากระบวนการที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่อัยการยื่นฟ้องต่อศาลเป็นคดีอาญาแล้วนะ นัดต่อไปเนี่ยก็จะมีการคุ้มครองสิทธิ์นะครับคือศาลจะสอบถามนะอธิบายให้ฟังว่า คุณมีความผิดอะไรยังไงแล้วจะให้การต่อศาลอย่างไรนะครับจะรับสารภาพจะปฏิเสธสู้คดีนะครับหรือจะเยียวยาผู้เสียหายอะไรก็ว่ากันไปนะครับถ้าหากว่าไม่มีทนายให้คุณแถลงต่อศาลนะครับว่าขอให้ศาลจัดตั้ง ทนายขอแรงให้นะครับก็จะเป็นทนายอย่างพวกผมนี่แหละที่ไปขึ้นทะเบียนที่ศาลนั้นๆนะครับ ก็จะเรียงคิวกันมานะครับจะได้คิวเป็นคนไหนอะไรยังไงเจ้าหน้าที่ศาลเขาก็จะไปจัดสรรปันส่วนมานะ ก็จะเรียก ทนายมาเป็นทนายขอแรงให้กับคุณก็เซ็นแต่งตั้งทนายนะครับเขาก็จะดูแลในเรื่องคดีให้ส่วนเรื่องว่าได้กลับไม่ได้กลับอะไรยังไงมันได้กลับอยู่แล้วครับ จะไม่ได้กลับก็ต่อเมื่อศาลมีคำตัดสินว่าคุณมีความผิดแล้วมีโทษจำคุกไม่รอลงอาญา นะหรือรอลงอาญาก็ตามแต่มีค่าปรับ คุณก็ต้องหาตังค์ไปจ่ายค่าปรับนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ในชั้นพิจารณาที่ศาลตัดสินแล้วนะครับ หรือถ้าศาล ไม่ได้เมตตารอลงอาญาก็คือเอาเข้าคุกเลยเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำเรื่องประกันตัวในชั้นอุทธรณ์นะครับ ก็ยื่นที่ศาลชั้นต้นศาลนั้นแหละนะครับก็ประกันตัวออกมาเพื่อทำเรื่องอุทธรณ์นะครับ อันนี้ก็จะได้ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับนะอันนี้เข้าใจกันใหม่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับถ้าหากว่าประกันตัวเรียบร้อยแล้ววันที่อัยการยื่นฟ้องนะครับ ได้ออกมาแน่นอนนะครับเอาละนะฮะถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะอย่างนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ